สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถึงแม้ว่ายิ่งใกล้เข้ามา ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่รายการใหญ่ซีรีส์ตัวเลขสูงสุดอย่าง ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ที่ญี่ปุ่นนะครับ ประกบกัน สิบหก คู่นะฮะ แต่เราต้องไม่ลืมว่ามีมวยเด็ดๆ รายการเสาร์เช้า แปด พฤศจิกายน One Fight Night สามสิบเจ็ด นะครับ คู่เอกเป็นการหาแชมป์คนแรกนะครับ สถาปนาแชมป์คิกบ็อกซิ่งเฮฟวีเวทระหว่างโรมันคลิกเคลียร์คนนี้ขาประจำอยู่แล้ว แล้วเขาเซ็นตัวใหม่มาที่ชื่อว่าซาเมตอักเดเวนะครับสถิติ สิบเจ็ดศูนย์ ชาวตุรกีนะครับ นี่จะเป็นการหาแชมป์คิกบ็อกซิ่งเฮฟวีเวทคนแรกของ ONE Championship นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยพูดผิดภาพคู่ประกบเนี่ยผมเห็นโรมันคลิกเคลียร์มีเข็มขัดอยู่ที่บ่านะครับ ผมก็คิดว่าเอ้ยสงสัยป้องกันแชมป์มวยไทยนะครับ วันนี้ไปเปิดดูใหม่ อ้าว เปลี่ยนภาพโรมันคิดเคลียร์ที่มีแชมป์ออกไปแล้ว กลายเป็นโรมันคิดเคลียร์สมัยหนุ่มนะครับ ก็ผมดูภาพผมคิดว่าเขาจะป้องกันแชมป์เฮฟวีเวทมวยไทยนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นการหาแชมป์คนแรกคิกบ็อกซิ่งเฮฟวีเวทของ ONE Championship นะครับ ถ้าพี่ชาตรีจะทำคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฮฟวีเวทเนี่ยโอ้โห เห็นด้วยอย่างยิ่งนะฮะ นักกีฬาเต็มยุโรปเลยไปเซ็นมาเลยนะครับ ตอนนี้พี่ชาตรีไปเขาเรียกว่าไง ไปรุกราน เค วัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปอาจจะเป็นรุกราน Glory หรือเปล่า เราก็ไม่อาจทราบได้ แต่เรานั่งอยู่ที่ลุมพินีนี้ ถ้าอยากดูนะ มวยเป็นร้อยโลอ่ะที่ลุมพินีอ่ะอยากดูนะครับ เอาเลยครับ สนับสนุนคู่ของ Smash Boy และ Rambo เล็กชออาจารย์บูลวิเคราะห์กันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาทำลุค เดอะเชฟลิซี่ประกบเจอกับนิโคคาริโลนะครับสองคนนี้เป็นนักมวยต่างชาติที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าจะนับกันแล้วเนี่ยผมคิดว่านิโคดังกว่าลุคลิซี่นะครับ แต่ว่าลุคลิซี่นี่ก็มีชื่อเสียงไม่น้อยนะครับ ประกบกันในกระดาษ ผมคิดว่าคู่นี้ประกบในกระดาษดูดีนะครับ แต่หลังจากที่ดูทำการบ้านมาแล้ว ผมคิดว่าคู่นี้น่าจะขาดนะครับ จะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลย ขอเริ่มที่นิโค The King of the North ราชันแดนเหนือจากประเทศสกอตแลนด์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ character ของนิโคคาริโลเนี่ยเป็นมวย fighter อาวุธหนักนะครับ อาวุธมวยไทยครบครบ หมัดดีศอกใช้บ่อย ขึ้นเข่าเป็นเตะเป็นนะครับร่างกายดีแบบที่แฟนๆชาวไทยทุกคนที่ชอบติฉินนินทานักชกไทยนะครับคนนี้คือกล้ามเนื้อชัดเจนนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาเต็มร้อยนะครับปอดดีๆอยู่สกอตแลนด์นะครับการพักผ่อนเขาคือการวิ่งอัลตร้านะครับผู้ชายคนนี้บ้าพลังซะเหลือเกินนะครับถอยแล้วสู้ก็เป็นนะครับสติดีด้วยนะครับเป็นคนที่แบบ สติดีคือแบบ ต่อยแล้วคิด รู้แบบรู้รู้บรรยากาศรอบตัวว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยโดนนาบิลต่อยโดนนับไปมองนาฬิกาว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่จะต้องทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใจเกินร้อยนะครับผมโอ้โหโดนน้องโอเตะยางแตกเรียบร้อยแล้วยังกลับเอามาชนะได้นะครับผมสถิติย้อนหลังสามไฟต์ของนิโคคาริโลเนี่ย ชนะน็อกเอาท์ยกสองกติกามวยไทยสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรายการไฟท์ไนท์สามสิบโรมันคลิกเคลียร์เจอกับลินดอนโนสนะครับครั้งนี้ก็ขึ้นรายการเดียวกันกับโรมันคลิกเคลียร์หนึ่งครั้งนะครับต่อมาแพ้เทคนิคอลน็อกเอาท์ยกหนึ่งกติกามวยไทยนาบิลอานานยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรายการใหญ่ซีรีส์ตัวเลขสูงสุดวันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับตะวันฉายซูเปอร์บอลภาคสองนะครับต่อมาชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ยกสองกติกามวยไทยเสมาเพชรแฟร์เทคหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรายการไฟท์ไนท์ยี่สิบสามออกเรยุนเจอกับอาลีเบกราซูลอฟสำหรับนิโคคาริโลเนี่ย ไล่ย้อนไปเลยนะตอนที่เจอกับ สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องเนี่ยเป็นการขึ้นมาครั้งแรกในรุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวชกในรุ่นหกสิบห้ากิโลกรัมแล้วก็เรียกว่าได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบพละกำลังเขามาตลอดนะครับแทบจะไม่ต้องใช้เทคนิคมวยไทยในการจะเอาชนะน้องโอหรือว่าเสมาเพชรนะครับคือเข้าไปดุยๆนะครับหรือว่าเมืองไทยเนี่ยเข้าไปดุยๆเปี้ยง จบนะครับพละกำลังแรงปะทะเหนือกว่าหมัดฮุกซ้ายฮุกขวาศอกอาวุธหนักกว่าเขานะครับรูปร่างใหญ่กว่าหนากว่ายืนกันคนละไซส์มาตลอดนะครับแต่ทุกอย่างมันมลายไปในครั้งนี้ที่แพ้เทคนิคอลน็อกเอาท์ให้กับนาบิลอานานไปในเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับคือตอนนั้นเนี่ยนิโคคาเรโลผมติดตามการชั่งน้ำหนักในรายการใหญ่ซีรีส์ตัวเลขสูงสุดวันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับชั่วโมงแรกปิดตาชั่งคือนักกีฬาทุกคนเนาะถ้าทำน้ำหนักได้เนี่ยตาชั่งเปิดปุ๊บปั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 บรีบชั่งให้เสร็จนะครับจะรีบไปพักผ่อนนะครับนิโคมา สี่สิบห้านาทีสุดท้ายรู้สึกจะไม่ได้ละสิบห้านาทีสุดท้ายหรือครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนี่แหละชั่ง ทีเดียวผ่านนะครับแต่ใส่แว่นดำมาตาโหลนะครับแล้วติดตามคอนเทนต์เรื่องราวเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไป เขา gone to the dark place คือแบบไปแบบไปทำอะไรที่แบบสิ่งที่มืดมนคือแบบอารมณ์แบบต้องเรียกว่าแบบยอมทำอะไรบางอย่างที่มันอันตรายมากๆเพื่อจะทำให้การขึ้นตาชั่งครั้งนี้มันผ่านไปได้ดีนะครับก็คืออดอาหารมาตลอดนะครับแทบจะแบบคือไม่มีความสุข ซ้อมก็หนักแต่ได้กินน้อยอะไรพวกเนี้ยมันแบบฮะโหยโหยซะเหลือเกินนะครับเจอกับสิทธิชัยในครั้งนั้นไปเนี่ยรูปเกมผมคิดว่า วงนอกเนี่ยสิทธิชัยมีความแพรวๆมากกว่านะครับการดักเตะการปล่อยหมัดอะไรพวกเนี้ยโอ้สิทธิชัยดูดีกว่าแต่พอยกแรกโดนศอกไปมั้งปัก วงในเหนือกว่าสิทธิชัยชัดเจนนะครับสิทธิชัยบอกว่าวงในเขาทำได้แต่ไม่ใช่ที่เขาถนัดแต่นิโคเนี่ยความสามารถวงในเขาเนี่ยเยอะกว่าสิทธิชัย ยกหนึ่งมาฟันศอกสิทธิชัยได้เรียบร้อยใช่ไหมยกสองมาโอ้โหสถิติสถิติอย่างดีนะนั่งฟัง เจ พี กาเลเกอร์เนี่ยโอ้ติวใหญ่เลยนั่งฟังสื่อสารกับเนี่ยสติดีที่บอกสติดีอะสื่อสารกับโค้ชตัวเองตุ๊บตับตุ๊บตับออกมายกสองเดินเหนียวคอฟันศอกสิทธิชัยปุ๊บสิทธิชัยเป๋ปุ๊บทำท่าจะยึกยักถึงทำท่าจะออกขวาแล้วฮุกซ้ายเข้าลำตัวนะครับปับเรียบร้อยสิทธิชัย ล้มลงไปนะครับแล้วก็ ลุกขึ้นมาได้แล้วก็โดดอีกนับหนึ่งคราวนี้ก็นับสิบจบไปเลยนะครับผมคือประกบในกระดาษอะสิทธิชัยกับนิโคดูดีนะแต่พอมาจริงๆปุ๊บขาดเลยนะครับ ขึ้นมาเจ็ดสิบกิโลกรัมครั้งแรกผลปรากฏรูปร่างสูงกว่าสิทธิชัยนิดนึงแล้วหนากว่าเยอะนะฮะ <laughs> โอ้โหไปต่อยหกสิบห้าตั้งนานนะครับผมอ่ะของนาบิลเรารู้อยู่แล้ววันที่เขา เดิมพันแชมป์เฉพาะกาลตอนนั้นคือซุปเปอร์เล็กเจ็บนะครับแล้วเขาหาแชมป์เฉพาะกาลให้เขาเอานาบิลมาเสียบให้ตอนแรกจะเป็นรายการนิโคเจอซุปเปอร์เล็กนะครับวันที่เขามีเรียกว่า รางวัลเดิมพันขั้นสูงสุดอ่ะ คือการเป็นแชมป์โลกแต่เขามีปัญหากับตาชั่งหลังจากที่เป็นครั้งนี้เป็นหกสิบห้ากิโลกรัมครั้งสุดท้ายของเขาครับเขาขึ้นตาชั่งผ่านแต่ว่าถ้าทุกคนบอกว่าแบบทุกคนเชื่อในวิทยาศาสตร์การกีฬาเชื่อในรูปร่างของนิโคนะครับการลดน้ำหนักก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เขาเป็นอาวุธของเขาเขาลดน้ำหนักเยอะๆในรุ่นหกสิบห้ากิโลกรัม เพื่อที่จะให้ได้เปรียบ แล้ววันที่ร่างกายเขามันไม่ตอบสนองมันใช้ไม่ได้นะครับผมเขาก็ขึ้นไปก้นเตี้ยแพ้กับนาบิลทั้งสามนับนะครับแล้วก็ อดเป็นแชมป์แล้วก็เลื่อนรุ่นขึ้นมานะครับต่อมา ที่เจอกับเสมาเพชรนี่คือแบเบอร์เลยนะครับหยอกจะหลอกจะออกขวาแล้วก็ฮุกซ้ายเข้าหน้าปึ้งช็อตที่ดีที่สุดของเสมาเพชรนิโคกินไปง่ายๆนะครับแรงปะทะเยอะกว่าในรุ่นหกสิบห้ากิโลกรัมนี่เขาตัวใหญ่มากก็แบเบอร์ไม่มีอะไรนะครับต่อมาเรามาดู ลุคเดอะเชฟลิซซี่กันมั่งฉายาพ่อครัวนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยเป็นสถิติ อยู่ในหน้าเว็บของ ONE Championship เปิดเว็บไซต์อื่นเขาเขียนว่าลุคลิซซี่สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกา character ของลุคลิซซี่นะผมคิดว่า มีความเป็น fighter มีความระห่ำ บวกกับมีความเป็นฝีมือ เป็นคนที่ชอบโยกหลอกสลับเท้า บิดเอว หลอกล่อนิดนึงนะครับ แล้วก็ชอบขยับชอบโยกนะครับ แล้วชอบศอกเขาน่ากลัวนะ เขาชอบใช้ศอก เป็นคนชอบใช้ศอก แล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินเข้าทำ มีความบ้าระห่ำใจเกินร้อยนะครับ การที่เขาเจอกับโจณัฐวุฒิเนี่ยมันเป็น timing ที่สุดยอดมาก เพราะตอนนั้นเนี่ยโจณัฐวุฒิเนี่ยกลับมา ONE Championship แล้วเจอกติกาคิกบ็อกซิ่งกับตะวันฉายนะครับ แล้วนัดที่สองของนะเขาเนี่ยเขาประกบเจอลุคลิซี่ ตอนนั้นโจดังมาก โจณัฐวุฒิดังมากนะครับ แล้วแบบประกบเจอลุคลิซี่แล้วแบบโชว์แบบผลงานออกมาคือแบบสนุกสนานมาก เป็นมวยเป็นเป็นแมตช์ที่มันมากนะครับ ก็ทุกคนก็จดจำลุคลิซี่ได้สถิติย้อนหลัง สาม ไฟต์นะครับ ชนะ Technical Knockout ยก หนึ่ง กติกามวยไทย โคดี้เจอโรม สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการ Fight Night ยี่สิบเจ็ด ทางคายกับอักบาอับดุลลาเยฟนะครับ ต่อมาแพ้ Technical Knockout ยก สาม กติกามวยไทย บัมปาร่าโกยาเต้ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ Fight Night ยี่สิบสาม ออกเรยุนและอาลีเบกลาซูลอฟ ต่อมาชนะคะแนนไม่เอกฉันท์นะครับ กติกามวยไทย เอ็ดดี้อาบาโซโล สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ Fight Night สิบเก้า แฮกเกอร์ตี้โลโบนะครับ ลุคลิซี่เนี่ย หลังจากที่แพ้บัมปาร่าโกยาเต้ ทุกคนจะจำบัมปาร่าโกยาเต้ได้นะ ที่ชาโดเพิ่ง spinning spinning fist มาชนะใช่ไหมฮะ ที่แบบเขามีอาชีพเป็นนายแบบอะบัมปาร่าโกยาเต้ของเมดี้ซาทูธเนี่ยนะครับ หลังจากที่เขาแพ้ technical knockout บัมปาร่ามาเนี่ยเขาโดนยกหนึ่งนะเขาโดนสวนศอกบัมปาร่าเนี่ย เปิดเสียงโดนทุกคนเสียงดังปังนะฮะผมคิดว่าที่เขาหายไปนานเนี่ย กระดูกเบ้าตาเนี่ยต้องมีร้าวนะ เลยพักไปนานนะครับ พักไปแบบ เจ็ดแปด เดือน แล้วถึงจะมาเจอกับโคดี้เจอโรม เจอกับโคดี้เจอโรมเนี่ยโคดี้เจอโรมรู้สึกว่าเป็นแชมป์ Road to ONE แคนาดานะครับ เตะซ้ายปุ๊บเข้าบริเวณตับไปนะครับ เรียก สาม นับมาได้ แล้วก็ได้เงิน ห้าหมื่น เหรียญนี่น้ำตาร่วงเลยนะ โคดี้เจอโรมผมไม่แน่ใจว่าเขามีความเก่งกาจขนาดไหน เขาสู้กับลุคลิซี่ครั้งเดียว แล้วเขาก็เรียกว่าถูกถอดออกจากกลุ่มนักกีฬาสัญญา ONE ใหญ่ไปเลยได้สู้ครั้งเดียวนะครับ มีข่าวออกมาว่าแบบออกจากกลุ่มนักกีฬาไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยแพ้บัมบาร่าโกยาเต้เนี่ยคือยกหนึ่งเดินไล่ไล่ดูนะครับ เดินไล่เป็นคนเดินตลอด บัมบาร่าก็แบบหมัดบัมบาร่าดีไงแยบรบกวนทำลายจังหวะทำอะไรได้ไม่ได้ชัดมากมาย แล้วโดนที่บอกว่าสวนศอกเข้าลูกตามาปัก ยกสองก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เดินเดินบัมบาร่ามีบัตรรบกวนวนออกได้นะครับ ยกสามมาเดินลุยฟันศอกฟันศอกได้นับบัมบาร่ามาครับ โอ้โห ตอนนั้นเรียกว่า มวยสามยกเนาะได้นับมันแบเบอร์ละมันมีสิทธิชนะอยู่แล้วมันแบบอย่างอย่างน้อยสุดก็คือชนะไม่เอกฉันท์นะครับมันชนะแล้วแต่ลุคลิซี่เป็นคนบ้าระห่ำกว่านั้นหมายมั่นปั้นมือที่จะปิดเกมไปเลยนะครับเดินลุยต่อโดนมัมปาร่าอัปเปอร์คัตมาสวยๆปึ๊บ เสียนับโอ้โหมันมากนะครับแล้วลุกขึ้นมาเนี่ยเดินเข้ามุมไปฟึบๆกำลังจะหันตัวกลับมามีอาการทรุดนิดนึง โอลิเวียคอสโบกมือยุติการชกนะครับเห็นอาการแบบนี้โอลิเวียเลยเลือก save นักมวยนะครับโอ้โหตอนนั้นพ่อของลุคลิซี่แดนลิซี่มาแบบส่ายหัวแบบโอ้โหไม่น่าเลยนะครับต่อมาเนี่ยเจอกับเอ็ดดี้บาซาโลเนี่ยชนะคะแนนไม่เอกฉันท์เนี่ยเป็น ฝรั่งเนาะเวลาฝรั่งเจอฝรั่งเนี่ย ฝรั่งเขาชอบเขาชื่นชมมวยไทยนะเขาเห็นนักเขาเห็นแบบกติกามวยไทยเนี่ยเขาชอบใช้แบบอาวุธมวยไทยชอบแบบหมุนตัวฟันศอกเตะเข่าอะไรพวกเนี้ยเขาแบบต่อยมวยไทยได้แบบ มีความสวยงามไม่ฝรั่งต่อยมวยไม่สองคนเนี่ย ระหว่างเอ็ดดี้กับลุคเนี่ยเป็นคนที่ต่อยมวยแบบไม่ใช่เป็นมวยแบบ fighter อะพยายามที่จะแบบใช้เทคนิคเข้าหากันอะดูกันแล้วแบบเออสนุกดีแฮะนะครับต่อมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของทั้งสองคนกันบ้างนะครับ ข้อดีของนิโคคาริโลนะครับ นิโคคาริโลเนี่ยมีมันสมองก็คือเพื่อนเขา เจ พี กาเลเกอร์นะครับข้อแรกเลยผมคิดว่านิโคทุกครั้งเนี่ยชกมวยออกมาคือวางแผนในการชกมาอย่างดีนะครับสติเขาดีนะครับแบบเขาคุยกับพี่เลี้ยงเนี่ยเจอกับศรีชัยหมดยกหนึ่งนั่งคุยกับพี่เลี้ยงว่า ออกไปจะทำยังไงต่อโดนนาบิลต่อยนับไปเนี่ยนับสองที่โดน ลูกเตะเทควันโดไปเนี่ยล้มลงไปปุ๊บลุกขึ้นมามองนาฬิกาว่าคือรู้ตัวแย่แล้วกำลังจะแพ้แล้วแล้วแบบพอยืนนับสองมาได้พยายามกอดจะถ่วงเวลาให้ได้ผลปรากฏไม่ทันนะฮะนาบิลเก๋ากว่านะครับ พี่เลี้ยงทำงานดีแนะนำดีนะครับพี่เลี้ยงแนะนำอะไรไปเนี่ยทักษะของนิโคเนี่ยมันมีความครบที่สามารถจะแบบเอาไปแก้ได้พี่เลี้ยงบอกว่าใช้ลูกนี้เข้าลูกอกเข้าไปเนี่ยไปแก้หน้างานได้ ข้อดีข้อแรกเลยผมว่าวางแผนดีคู่หูเขาดี เจ พี กาเลอร์ของเขาเนี่ยมันสมองนะครับไม่ไม่เฉพาะกับนิโคนะไอ้ที่ได้สัญญาล่าสุดสเตฟเฟนเออร์ไวน์เนี่ย ทุกอย่างผมว่ามันซ้อมมานะมันแบบทำการบ้านกับคู่ต่อสู้มาดีนะครับผมแล้วต่อมาอาวุธนิโค อาวุธหนักจริงนะครับฮุกซ้ายนิโคเนี่ย หนักมากนะครับฮุกซ้ายเข้าเสมาเพชรเรียกนับ ฮุกซ้ายเข้าสิทธิชัยเรียกนับศอกซ้ายเข้าน้องโอหลับนะฮะเป็นคนที่มีอาวุธหนักแต่อย่าลืมว่า อันนั้นมันเออไม่นี่เพราะสิทธิชัยก็เจ็ดสิบกิโลกรัมเหมือนกันนะครับอาวุธของเขาสามารถโค่น นักมวยหนักเจ็ดสิบกิโลได้เพราะฉะนั้นหกสิบห้ากิโลกรัมมันจะเหลือเหรอไม่เหลืออยู่แล้วนะครับผมต่อมา ร่างกายดี ร่างกายของนักกีฬานะครับปอดดีปอดดีเพราะว่าผมทำงานแปลงเขาเนี่ย กับสกอตแลนด์คือ วิ่ง ultra วิ่งมาราธอนอะไรพวกนี้ชอบวิ่งบ้าพลังนะครับแล้วชอบโพสต์ของตัวเองเนี่ยเรื่องแบบวิทยาศาสตร์การกีฬาการเล่นกล้ามต่างๆท่าที่มันยากๆชอบโพสต์ว่าไอทำได้ร่างกายแข็งแรงมากนะแบบที่คนไทยชอบนะครับผมแล้วตอนนี้โอ้โหย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ภูเก็ตเอาหมาตัวเองเอาสุนัขตัวเองมาเรียบร้อยแล้วนะครับกะว่าสงสัยได้วีซ่ายาวแบบว่าหนึ่งปีนี่จะเก็บแมตช์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมคิดว่านะข้อเสีย นิโคคาริโลนะผมคิดว่า เขามีปัญหากับมวยที่จุกจิกนะครับ ถ้าไม่นับนาบิล นาบิลนี่ชนะเขาอย่าง clean clean นะครับคนที่นิโคดูมีปัญหาเนี่ยคือเมืองไทยยกหนึ่ง เมืองไทยยกหนึ่งนี่แบบนิโคแบบเฮ้ยทำไมเมืองไทยจุกจิกขนาดนี้นะครับยกสองนิโคก็บดเข้าไปใช้แรงนะครับ เมืองไทยเตะเข้าลำตัวมาปุ๊บลูกเก่งฝรั่งอยู่แล้วเหน็บเข้าเอวฟันศอกปัก จบเลยนะครับผมมาดูข้อดีข้อเสียของลุคลิสซี่ฉายาพ่อครัวกันบ้างนะครับ อันดับหนึ่งของลุคลิสซี่เลยผมคิดว่า ใจเกินร้อยบ้าระห่ำนะครับ คือสี่ไฟต์ลุคลิสซี่ต่อยมวยกับ ONE Championship เนี่ยสี่ไฟต์เท่านั้นนะครับ โจณัฐวุฒิเอ็ดดี้บาโซโลบัมปาร่าโกยเต้ โคดี้เจอโรมนะครับมันเป็นมันมันทั้งสี่ไฟต์โคดี้เจอโรมนี่น็อกเอาท์ สบายๆไปเลยนะครับและสามไฟต์หลังเนี่ย บัมปาร่าเอ็ดดี้โจเนี่ยไปดูย้อนหลังในทุกอันนะครับเป็นมวยที่สนุกต่อยดุเดือดหมดเลยนะครับผมใจระห่ำนะครับผม ต่อมา อาวุธ สุดยอดของลุคลิซี่นะฟันศอกไม่เลี้ยงเลยนะครับเจอโจณัฐวุฒิเนี่ยโจณัฐวุฒิกินศอกลุคลิซี่เยอะมากนะครับและเขาใช้ศอกเนี่ยตลอดเขาใช้ศอกเรียกนับจากบัมปาร่าโกยเต้มาได้นะครับกับเอ็ดดี้บาโซโลเขาก็ใช้ศอกนะครับแต่กับโคดี้เจโรมเนี่ยมันง่ายกว่านั้นเขาเตะ เตะเข้าตับนะครับมันมันมีฝีมือมากกว่านั้นนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งคือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรนะรูปร่างได้เปรียบส่วนสูงเยอะนะครับมีระยะของอาวุธ ห่างเลยนะครับข้อเสีย มวยหลวมนะกินอาวุธบ่อยมีความหลวมนะครับถึงแม้ว่าจะแบบเป็นคนที่แบบโยกหลอก head movement ได้มีความแบบ ยกขาหลอกบิดเอวหลอกแต่ คือต่อยมวยออกมาเนี่ยถ้าไม่นับกับโคดี้เจอโรมนี่หน้าตาก็ บูดบูดเบี้ยวทุกครั้งนะครับกินอาวุธบ่อยนะครับผม เรามาดูกันว่า ถ้าเป็นนิโคคาริโลอยากจะชนะแมตช์นี้ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ไปดูทำการบ้านมาเนี่ยนะครับผมคิดว่านิโคเนี่ยครั้งเนี้ย นิโคต่อยมวยมานะครับ เสียเปรียบรูปร่างกับนาบิลอานานคนเดียวที่เหลือเขาได้เปรียบรูปร่างหมดเลย ครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาเสียเปรียบรูปร่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความฉาบฉวยต้องมานะครับ ถีบลูกถีบยาวสุดเนี่ยพยายามถีบให้เข้าลุคลิซี่ถีบเสร็จปุ๊บขโมยระยะนะครับเข้าไปฮุกซ้ายลำตัวหมัดชุด กระหน่ำรวดเร็วฉับไวสัก สี่ห้า หมัดแล้วรีบออกมาอย่างรวดเร็วนะครับถ้าไม่รีบออกเนี่ย ศอกไม่มีตำราของลุคลิซี่เนี่ยฟันแบบมันมากนะครับลุคลิซี่ฟันศอกมันมากถ้าโดนเข้าไปเนี่ยเหมือนโจน่ะเอ้ยไม่แน่ผมก็รู้สึกว่าไม่แน่นะว่า เวลาวิเคราะห์เนี่ยผมจะแบบ ผมจะกังวลกับศอกของลุคลิซี่มากลุคลิซี่คือแบบตอนนี้คือได้เปรียบระยะแล้วสูงกว่าแล้วระยะศอกมาเนี่ยคือน่ากลัวนะครับเวลาวิเคราะห์แล้วจะกลัวเรื่องนี้นะครับข้อต่อมาเลยคือการ์ดสูงนะครับป้องกันการโดนฟันศอก อย่าเผลอเลยนะฮะโจนทวุฒิเนี่ยบอกว่าระยะนั้นน่ะคิดว่ามันน่าจะรอดแต่มันไม่รอดฮะมันโดนศอกเข้าไปเต็มๆนะครับผมแล้วถ้าเป็นลุคลิซี่เนี่ยทำยังไงนะครับ ต้องเลียนแบบนาบิลครั้งนี้ลุคลิซี่ ได้เปรียบรูปร่างและระยะอาวุธมากกว่านาบิลแยบ หนึ่งสอง เนี่ยเข้านิโคแบบง่ายไม่รู้ว่าแล้วนิโคแบบนั้นก็ดูช้าเพราะรู้ว่ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับผมแล้วก็แพ้ไปอย่างง่ายดาย ลองดูซิว่าได้ไหมอย่าแยบขี้เกียจไม่ออกอาวุธขี้เกียจนะครับไม่เตะลำตัวเตะลำตัวนี่นิโคนี่ตัวขวาเลยขวาแล้วจะกวาดหรือว่าจะศอกหรือว่าจะสวนเนี่ยเขาทำได้เร็วมากเขาไม่เขาทำเป็นออโต้เลยเขาไม่มีเขาไม่คิดเลย เตะมาปุ๊บลำตัวปุ๊บเขาเหน็บเขาสวนเลยนะครับผมแล้วก็ไม่แยบเบาๆแยบหวังผลแยบหนักๆดูซิว่า แขนเรายาวกว่านี่ลองดูว่า แยบแบบนาบิลได้ไหมรบกวนได้ไหมทำลายจังหวะเขาได้ไหมนะครับต่อมานะครับ ลูกเตะสูงต้องมาได้เปรียบได้เปรียบส่วนสูงแล้ว ลูกเตะสูงต้องมาเรื่อยเตะเจาะยางต้องมานะครับถีบไกลๆทำลายจังหวะต้องมานะครับ การปล้ำฟันศอกต้องเตรียมไปด้วยแทงเข่าต้องมาอาวุธมวยไทยต้องมาครบๆได้เปรียบระยะอยู่แล้วนะครับศอกเป็นเขาเป็นคนที่ศอกดีมากนะ ศอกของเขาเนี่ย ฟันไม่เลี้ยง อยากจะรู้เหมือนกันว่า นิโคโดนไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม รูปเกมบนเวทีนะครับผมคิดว่านิโคเนี่ยเป็นคนที่มีทักษะในการเดินเข้าทำเนี่ย ดีเลยนะเป็นคนที่เดินเนี่ยไม่ใช่แบบเดินดุยๆแล้วแบบโดนเขาสวนอะไรเงี้ยเดินแล้วเขาเขาทำสำเร็จเห็นหลายเขาเป็นมวยเดินอย่างนั้นเห็นเห็นกันตลอดกับเสมาเพชรก็ใช่กับสิทธิชัยก็ใช่กับน้องโอก็ใช่นะครับเป็นคนที่มีทักษะมวยไทย รอบด้านกว่าลุคลิซี่แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างกว่าเสียเปรียบระยะอาวุธนะครับผมคิดว่าสองคนนี้น่าจะสู้กันกลางเวทีนะครับแล้วก็ชิงจังหวะกันทั้งสองคนว่าใครออกได้ก่อนนะครับ ศอกของลุคลิซี่จะเป็น ตัวตัดสินของเกมนี้ถ้า ยืนตรงกลางแล้วนิโค ระยะไม่ได้ระยะไม่ได้คือเหมือนกับว่า คิดว่าลูกนี้มันรอด แล้วศอกมันเข้า ผมว่าเป็นจุดเดียวเลยที่ลุคลิซี่จะชนะในแมตช์นี้ได้คือศอกของเขาแต่ถ้านิโคเนี่ยอ่านจังหวะออกนะครับระยะได้หลบได้ ผมคิดว่านิโคก็มีโอกาส ชนะมากกว่านะครับผลการแข่งขันผมขอคาดเดาว่านิโคเนี่ย เป็นคนที่มีทักษะมวยไทยรอบด้านมากกว่าลุคลิซี่แต่ที่วิเคราะห์แล้วคิดยากคือผมคิดไม่ออกว่า จะดัก ลูกศอกของนิของลุคลิสซี่เนี่ยยังไงดีได้เปรียบรูปร่างซะเหลือเกินนะครับผมทำคอนเทนต์นิโคคาริโลเนี่ยผมดูเขาบ่อยมากเพราะผมมีคอนเทนต์เขาเยอะมากนะครับนิโคคาริโลนะเตะซ้ายล่างถีบขวาหน้าเตะขวาสูง หมัดชุดหมัดฮุกซ้ายขวาหนึ่ง สองฮุกซ้ายลำตัวหรือฮุกเข้าหน้ามันจะมีลูกหลอกที่เหมือนว่าจะออกขวาแล้วเป็นฮุกซ้ายนะครับมีเท่านี้นะถ้าลุคลิสซี่แก้ตรงนี้ออกเขามีสิทธิชนะได้นะครับแต่รวมๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าประกบในกระดาษ มันดูดีนะครับแต่ผมคิดว่า ทักษะความเป็นมวยของนิโคคาริโลเนี่ยตอนนี้มันจัดจ้านกว่า มันรอบด้านกว่ามันพัฒนา มากกว่านะครับแล้วก็ย้ายสำมะโนครัวมาที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วไม่ต้องนั่งเครื่องบินมาอดหลับอดนอนอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับตอนนี้ซ้อมอยู่ภูเก็ตนะครับเครื่องบินมาซ้อมสบายๆนะครับผมคิดว่านิโคคาริโล ชนะน็อกนะครับผม ยกสาม นะครับ อ่ะสองคนนี้นะครับ นิโคคาริโลเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเขาได้รับข้อเสนอในการสู้ให้บ่อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเขาก็เอาละ ตอนแรกเขาพอตั้งเป้ามาที่รุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะ ไม่แบบไม่ได้สู้เพื่อแชมป์อย่างรวดเร็วละเขาจะสู้แบบเก็บประสบการณ์นักมวยต่ำกว่านักมวยเท่ากันนักมวยสูงกว่าเนี่ยเขาจะเก็บประสบการณ์ให้ได้เยอะที่สุดและเขาอยากจะทำเงินให้เยอะที่สุดด้วย อ่าถ้ามีข้อเสนอในการเป็นการชกคิกบ็อกซิ่งแล้วทำให้เขาแบบบอกว่า active active คือเหมือนว่าได้สู้บ่อยได้ทำเงินบ่อยอย่างเงี้ย เขาเอาด้วยนะครับผมแต่ดูทรงแล้วเนี่ย ด้วยความที่ว่าตอนนี้เขาประกบชาโดให้เจอกับ ไอราบ้าเนี่ยภาคสองนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นการประกบที่ไม่ดีของโดเลยนะครับคือโดเนี่ยชนะราบ้ามาเนี่ย ยกนั้นก็ได้นับไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมา ชนะบัมบาร่าโคยเต้ไปสวยๆนะครับแต่เอาแมตช์บ่อยไงดันไม่แพ้คิกบ็อกซิ่งหลิวเหมิงหยางนะครับเนี่ยพอแบบนึกออกไหมพอรับแมตช์ไม่เลือกเนี่ย มีข้อดีคือได้เงินข้อเสียคือ story ไม่ได้พอฉัน พอโดแพ้เหมิงหยางไปเนี่ย เขาดันประกบให้เจอกับบัมบาร่าใหม่ทั้งนี้แบบ แหมถ้าไม่เข้าตามันก็ดูว่าน่าจะได้ได้นับได้ได้นับราบ้ามาแล้วนะครับแทนที่จะได้จ่อคิวเจอกับตะวันฉายแต่ก็เป็นข้อดีตอนนี้ตะวันฉายไม่รู้ว่าจะเอายังไงจะไปคิกบ็อกซิ่งหรือจะป้องกันแชมป์สักทีแต่ว่าตอนนี้เรียกว่าถ้านิโคนะ ชนะ สองคนนี้ ผู้ชนะนะครับผมคิดว่า ต้องเจอผู้ชนะของคู่โด กับราบ้าอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็นั่งจุดเทียนซิว่าสายดาราจะเอายังไงสายดาราอยากจะล้างแค้นกับโนอิริหรือสายดาราอยากจะพร้อมแล้วที่จะป้องกัน เข็มขัดมวยไทยครั้งหนึ่งนะครับผมสองคนนี้ยังต้อง เนี่ย ยังทำฟอร์มอีกหนึ่งครั้งนะครับโดราบ้านิโคลุคลิซี่เจอผู้ชนะมาเจอกันแล้วก็ไปเจอกับ สายดารานะครับผม น่าจะเป็นอย่างนี้ต้องดูว่าตะวันฉายจะเอายังไงถ้าถ้าตะวันฉายเนี่ย ไปเจอกับโนเอลิอะไรอีกหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับโอ้โห สงสัย พวกมวยไทยจะ ร้องเพลงรอนานสักนิดนึงนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณติดตาม สวัสดีครับ